ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอมาพบกบรนดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของพระมหาชนกขอย้อนต้นสักนิดหนึ่งเรื่องจะได้ประสานกันความมีอยู่ว่าเมื่อพระมหาุปราชาต้องถูกพี่ชาย เชื่อคนยุยงส่งเสริมผู้ประจบสอบรอหาว่าพระองค์ขบต่อพระ่ตอพี่ชายความจริงบุคคลที่มีอำนาจวาสนาในความเป็นใหญ่นี้ต้องระวังให้มากตอนที่ไม่มีอำนาจวาสนานะไม่เป็นไร มีขึ้นมาแล้วนี่คนร้ายร้ายที่เรีว่าใจเร็วๆหวังประโยชน์ส่วนตัวนี่มีมากเช่นเดียวกับท่านปุรชนกเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตทำความดีทุกอย่างเพื่อพี่ในฐานะที่เป็นมหาอุปราชปกครองบรรดาประชารชานด้วยความซื่อสัตย์และเมตตาปราณี แต่ถ้าว่าพระเจ้าพี่ก็ไปหลงเชื่อคนยุยงหรือว่ายุยางแต่แขงแสฟังประโยชน์ใส่ตนจึงกระทั่งจับน้องชายคนตนโดยการไร้ยการพิจรารณาอาไปขังความจริงก็คิดแก้ฆ่า,าแต่ถ้าว่าพระเจ้าปูราชนกอาศัยที่มีความซื่อสัตย์สุจริต จึงน่ายิฐฐานจิตว่าท้าข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าพีจริงขอให้โซ่ตรวนเคลื่อนจรจำหลุดแลาเรือนจำจงเปิดอดธิษฐานแลวเรือนจำก็เปิดมาตอนหลังนี่ท่านมาจุดนี้เป็นจุดที่ควรจะคิดคือว่าคนดีๆที่เขามีความซื่อสัต,สตย์สจริตน ถ้าเราไปคิดประทุษร้ายเขามากๆใจเขาก็เหมือนใจคนทุกสิ่งทุกอย่างถ้าถูกกดแล้วมันก็ดันขึ้นดูตัวอย่างสปริงถ้าเรากดลงไปงแรงๆมันหมดที่ไปมันก็ผลักตัวมันขึ้นมาข้อนี้ชั้นใดคนเราก็เช่นเดียวกันถ้าคมคูกดขี่กันมากเกินไปการคิดสู้มันก็มีขึ้น จา่นั้นเมื่อพระองค์หนีไปชายแดงไกลที่ชายตามไปไม่ได้เมื่อบรรดาไปชาชนทั้งหลายพากันไปหามากเพราะขาดพระองค์เสร็จแล้วเจ้าบรรดาอมาตพุจริตคิดตัวอยากจะได้เป็นคนใหญ่คนโตที่เรามักจะชอบเรียกกันว่าเจ้าเท่าสารพัดขันว่าเจ้าเท่าหรือไอเท่าสารพัดพิษ นี่เขาเรียกกันมาตามภาษาโบราณก็หมายความว่าที่มันจะคิดอขึ้นมาอะไรมาแต่ได้อย่างนะของดีมันไม่คิดคิดแต่เรื่องเลวๆไร้ร้ายให้เข้ามาถืออย่างเดียวว่าตัวสบายก็แล้วกันบ้านเมืองจะชิบหายบรรลัยใครจะมีความทุกข์ขนาดไหนไอ้เท่าสารพัดพิษไม่ได้คิด คิดอย่างเดียวว่าฉันมีความสุขเท่านั้นเป็นพอนี่บรรดาเจ้าเท่าสารพัดพิษทั้งหลายเหล่านั้นเ <c oughs> <c oughs> มื่อเห็นว่าพระเจ้าปูราชนกมหาอุปราชไปแล้วจึงได้ถืออำนาจในการทุจริตของตนโกงบรรดาประชาชนนั้นหลายคมขีให้มีความทุกข บันดาประชาชนที่เคยมีความสุขมาสมัยที่พระเจ้าโพลชนกเป็นอุปราชปกครองด้วยความเป็นธรรม <c oughs> เมื่อเกิดความทุกข์อย่างนั้นเข้าไม่เห็นว่าท่านมหาอุปราชหนีไปอยู่แดงไกลที่นี่พาตามกันไปเรียกว่าไปกำเกิอเือจะหมดเมือง มุคคลที่ไม่ไปก็ตั้งกำลังใจไว้ว่าถ้ามาเมื่อไรเราพร้อมต้อนรับนี่เพราะอาศัยที่พระเจ้าปุราชนกท่านถูกคมเหงมากเกินไปจึงได้ตัดสินใจว่าเมื่อก่อนนี้เรามีความดีความกตัญญูรู้คุณแต่พระเจ้าพี่แต่พระเจ้าพี่คือคิดประทุษร้ายอก่ข้าเรา ทีนี้เราขอเอาบ้างละ่ะมันมีความจำเป็นนี่เราจะต้องการถ้าพระเจ้าพี่จะไม่ให้พระราชาสมบัติเราเราก็จะรบขอย้อนต่อไปนิดหนึ่งตอนนี้เมื่อพระองค์ทรงยกทัพผ่านมาก็หาคนต่อสู้ไม่ได้มีแต่คนเข้าเป็นพวกก็มีความรักไม่ทัน มาถึงแล้วจึงได้ส่งสารเข้ามาว่าพระเจ้าพี่ครั้งก่อนหม่อมฉันไม่เคยคิดประทุษร้ายพระเจ้าพี่เลยแต่หม่อมฉันก็ต้องถูกกักขังจองจำทำโทษที่เป็นเหตุเพราะพระเจ้าพี่เชื่อถ้อยคำของบุงคคลซอพรอหาประโยชน์ใส่ตน หาได้ใช้ปัญญาของตนเองพิจารณาให้ถึงความทองแท้ไหมระบัดนี้บรรดาประชาราษฎรทั้งหลายมีความเดือดร้อนหม่อมฉันเองหนีไปอยู่ในป่าทีงแดงไกลบรรดาพวกเขาทั้งหลายก็เิ้งทิ้งบ้านทิ้งเรือนไปอยู่กับมอมฉัน โดยพระอาศัยเจ้า,เจ,าเจ้าบันดาเจ้าเท่าสรัพั์พิทั้งหลายเหล่านั้นไปุ้มเหงรังแก่เขายึดทรัพย์สมบัติทำลายทรัพย์หินลูกเขามีใครชอบใจก็ไม่ว่าเอามาให้ได้ตามใจฉันเขแล้วกันเมื่อบรรดาประชาราชมีความเดือดร้อนอย่างร้อนอย่างนี้ม่อมฉันทนไม่ไหว นี่มอมฉันจะต้องขอพระทุสร้ายเจ้าพี่บางถ้าหากจะไม่ต้องการให้เกิดสงครามก็ขอให้พระเจ้าพี่มอบราชสมบัติให้กับมอมฉันเสียโดยดีถ้าพระเจ้าพี่ไม่ให้ก็ต้องเตรียมตัวออกมาชนช้างกหมบอมฉันในวันพรุ่งนี้นี่เป็นสารที่ถึงพระเจ้าพี่ ฝ่ายพระเจ้าอริธาธนกเมื่อได้รับจดหมายของน้องชายตอนนี้ก็ต้องแข็งใจเรามีขัติยะมานะตามธรรมดากษัตริย์ต้องมีความมานะอยูต่ตนหนึ่งเพราะกษัตริย์นี่ก็แปลว่าน,นักรบเนื้อแท้จริงๆจะเป็นคนกล้าคนที่ขาดตาขาวยังไงก็ตามที เมื่อเขาท่าม,มาอย่างนี้มันก็ต้องรกและเรียกกันว่าจำเป็นต้องตกบันไดพลอโจ,จรจิงคิดจะยกพลออกไปต่อสู้แต่ในขณะนั้นอากอเหียสีกำลังทรง,งพระคันอยู่พระเจ้าอริธาชน,นกจึงตัดเรียกมาสั่งว่าน้องหญิงขึ้นชื่อว่าสงคราม สงครามนี้ไม่มีดีเลยเพราะมีแต่ความพินาศเท่านั้นปพระดูทว่าเราถมน้ำลาย,ลววาาย,ยด้วยกันแลือว่าสาดน้ำด้วยกันมันย่อมเปลียนด้วยกันทั้งสองฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แม้ว่าจะชนะก็ต้องบาดเจ็บจเจาเรื่องแน่นอนไม่ได้ เทมหนความจะเอาได้เปรียบคนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะไม่ได้ฉะนั้นพี่จะขอยกพลออกไปต่อสู้กับเจ้าปูราชนกถ้าหากบางอื่นพี่เมียตรายไปเจ้าจงพยายามรักษาคันไว้ให้จงดีเจ้าจงคิดถึงลูกของเราให้มากและจึงจะยกพลออกไป ออกไปเพื่อจะต่อสู้กับพระนุชานี่หนังสือแก่ย่องเขียนว่าตามลางสังหรณ์นี่การที่เล่านิทานหรือว่านำชาดกเรื่องนี้มาเล่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังขอบรรดานักปรญ์ท่านหลายที่ได้รับฟังว่าหนังสือชาดกที่กำลังนำเอามาเป็นตัวบท เป็นหนังสือที่ก็แปลและถูกตัดริตรอนไปสัมากเป็นที่น่าสียดายว่านักปารญ์รุ่นหลังนี่ไม่ไหวของดีดีทิ้งเข้าไปเสียหมดนี่ศาสนาขาององค์สมเด็จพระบระมสุคตที่จะร่อยหรอลงไปกับพระวัตบรรดานักปรารญ์ทั้งหลายเหล่านี้นั่นแหละ แต่ก็มันเป็นการบังเอิญจริงๆหาต้นบาลีแท้ๆไม่ได้ก็จําเป็นจําใจต้องเอาหนังสือเท่เขียนไว้แล้วก็ถูกตัดทอนความดีไปเสียมากเอามาเล่าสู่กันฟังถ้าบังเอิญบังเอิญมีาขาดตอนไปบ้างมันต้องขาดมากก็ต้องขออภัยกับด่านแทนทบริษัทด้วย จะใช้แต่กำลังใจความจำจริงๆนี่ก็รู้สึกว่าหนักใจจะพลาดรั้งมากเกินไปนี่ขอเล่าต่อไปว่าเจ้าริธาชนกคาดว่าจะต้องแพ้จริงๆเพราะเมื่อได้ชนช้างกับพระเจ้าโบราชนกเข้าแล้วก็ปรายกฎวราเสียทีถูกพระเจ้าโบราชนกชนช้างอะไร ถูกเจ้าพระเจ้าปรายนกฟันสิ้นประชนเป็นคอช้างไล่พ้ก็แตกรกระจายพ่ายแพ้หนีไปไเป็นขบวนนี่ความจริงเรื่องนี้ก็ดีไม่กันกษัตริย์ต่อกษัตริย์ในว่าแย่งสมบัตกันก็ไม่ต่างกวนทหารมาสู้กันตัวตัอตัวระหว่างพี่กับน้องแต่ว่าไม่เหมือนกับพระเจ้าอ้ายพระเจ้ายี ท่านสอมพระองค์นี้ท่านสู้กันไปสู้กันมาเลยตายด้วยกันทั้งคู่เป็นเหตุให้พระเจ้าสามพยาครองเมืองแต่นี่สำหรับพี่ในความจริงเดิมเป็นคนดีแต่มาเสียเพราะคนประจบสอพรอที่พระพุทธเจ้าไดงกล่าวว่าไอ้ปาปมิตรมิตรชั่วนีจจะระมัดระวังฉะนั้นเรื่องนี้แต่หากว่าท่านพูดใด มีอำนาจวาสนาบารมีถ้าตำรวจทหารตั้งแต่สิตรีขึ้นไปข้าราชการพลเรือนตั้งแต่เสมียขึ้นไปจนทั้งตำแหน่งนายกทหารก็ได้ตั้งแต่เล็กขึ้นไปถึงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดถ้าหาว่ารับตำแหน่งใดๆแล้วก็อย่าลืมตนเลียมตัว จงคิดว่าเราทำเพื่อความสันติสุขของประชาชนทั้งหลายเรื่องการเมาในวาทะหรือวาสนบารมีนี่ย่อยยับกันมามากแล้วคำว่ายศมีขึ้นมาได้มันก็ต้องสลายได้ลาบมีขึ้นมาได้ก็ต้องสลายได้นักการเมืองหรือผู้มีวัสนายใหญ่ ที่ต้องจบไปด้วยเกมที่ไม่ดีนะมีมากขอให้ท่านหลายจงใช้สติปัญญาและมัตวังกันไว้ให้มากว่าใครเขาทำแบบไหนชั่วและชีวิตคนตัวจบเพรดอาการไม่ดีอาการอย่างนี้จงถือเป็นครูแต่ว่าไม่ใช่ครูเพื่อปฏิบัติเป็นครูพอละเขาเล่าเรื่องนี้ต่อไป สำหรับพระราชเทวีพระทราบข่าวว่าพระราชสวามีสิ้นไปชนและบรรดาประชาชนพลเมืองก็แตกตื่นอุ้มลูกจูงหลานหนีข้าศึกพระนางก็เก็บของที่มีค่าใส่ลงกระเช้าผ้าเก่าๆเอาผ้าเก่าๆเข้ามาปิดไว้แล้วเอาเข้าสารใส่ข้างบน เดินไปกร็ร้องไห้ไปหนีไปปะคนกับบรรดาประชาชนพลเมืองโดยไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็รปลอมตัวไป <c oughs> เวลานั้นไม่มีใครจำหน้าใครกันแล้วเพราะต่างคนต่างหนีแต่ความจริงเขาไม่ฆ่าเขาต้องการฆ่าคนเดียวคือพี่กับน้องเขาจะฆ่ากันแม้แต่ทหารเขาก็มาใช้รบ ถ้าเรื่องการตกใจในคําว่าแพ้ก็ไม่แน่ใจคิดว่าเขาจะทําอันตรายก็ได้จึงพากันหนีนี่ก็พระนางคิดว่าจะหนีไปทางใดจึงจะรอดพ้นจากฆาศึกพระนางคิดพระนางในคิดอยู่แต่ในใจแล้วขึ้นมาได้ว่าเมืองจำปาอยู่ทางทิศเหนือของเมืองมิถุนมิถุนมิถิลามหานคร ถ้าเราหลบหนีไปทางเมืองน,นี้ก็ mm hmm. จะปลอดภัยยงพยายามด้นด้นดันไปออกประตูด้านทิศเหนือของเมืองจนได้ตอนนั้นไม่ต้องด้นไม่ต้องดันคนได้ mm hmm. เพราะว่าไม่มีใครเขาสนใจด้วยว่าข้าศึกที่มาตีเมืองไม่ใช่คนอื่นเป็นน้องของภาษามี แล้วก็เป็นคนที่ประชาชนรักเป็นคนดีในเมื่อพี่ชายตายแล้วก็ไม่ได้สั่งกองทหารของท่านให้ฆ่าทหารของพี่ชายแต่ว่าบรรดาทหารนั้นหลายเกรงกลัวเพราะนักรเกรงว่าเขาจะฆ่าก็พากันหนีนี่เป็นเรื่องธรรมดาขั้นเมื่อพระน,นางออกไปได้แล้วพระน,นางก็ไปในลักษณะของคนธรรมดาสามัญ แถมคันก็แก่หอบผ้าผ่อนแล้วก็เช่าเข้าของเข้าสารเสสั่งไปจนกทั้งถึงเสนาที่พักแห่งหนึ่งตอนนี้ก็อิดโรยเต็มทีหน้าสงสารพระนางความจริงเราบ้างเขาบ้างนะท้องก็แก่แล้วก็คนใช้ก็ไม่มีคนใช้ก็หนีไปนคนทางสองทาง เอาของที่มีค่าใส่ตะก,กล้าเอาผ้าเก่าๆปิดแล้วก็สารเทินใส่ข้างบนเป็นการพลางตานานยึงได้เข้าไปพักที่สลานั้นตั้งใจถามชาวเมืองท่านหลายก็าทีเ,าเดินผ่านไปผ่านมาถามว่าเมืองจำปานี่ยอยู่ทางไหนแต่ด้ยปรากฏว่าหาคนรู้จักเมืองจำปาไม่ได้ ตอนนั้นตามพระบาลีท่ากล่าวว่าด้วยอำนาจบุญญาธิการของทารกในครนภซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ได้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นี้ก็เป็นเหตุบันดาลให้ทิพระอาจคือบรรดุกำพรศิลาอาจเขาพระอินแข็งกระด้างตามธรรมดาบันดุกำพรศิลาอาจนี้มีความนุ่มนิ่ม หมือนกับเรานั่งเก้าอี้สปริงแต่พทว่าเวลาที่คนมีบุญญาธิการมีความเด็ดร้อนบรรดุกํพผลเสาอาอของพระอินท์ก็แข็งัแสดงเหตุว่าคนที่มีบุญได้รับภัยทิบัติพระอินทจะต้องช่วยเช่นั้นเมื่อพระทิพระอัจของพระองค์ที่อ่อนเดเค,เคยอ่อนแต่ก่อนมา กลับแข็งกันด้างดังศิลาประดใจคงจะสมดำฤิว่าคงจะมีเหตุแม่นมม่นแม,นม่นในแดนดิน,ดนอามารินนั่งพินิจคิดสงสัยจึงสอดส่องทิพนเนตรดยเหตุภัยก็แจ้งก็ทราบได้เพราะพ่อสิพนนางมีความลำบากนี่ว่าไปเรื่อยๆไปไง,ไงั่นเอง เราทราบว่าพระโพธิสัตว์ซึ่งอยู่ในคันเขาพันนางได้รับความทุกข์พนนางจะไปเมืองจำปาแต่ว่าไม่รู้จะผลไปทางไหนเดี๋ยวนี้ไปนั่งถามทางผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะที่สลาพักเดินทางโะองคิดว่าจำจะต้องอนุเคราะห์ ถ้าไม่อนุเคราะห์แล้วก็เห็นว่าจะผิดระเบียบของความเป็นพระอินทแต่ตามหนังสือกล่าวว่าถ้าไม่อนุเคราะห์ศีรษะเราจะแตกเกียดเสียงอันนี้ไม่จริงหัวเทวดานี่แตกไม่ได้เทวดาอยู่ดีๆจะหัวแตกไม่มีก็เป็นอันว่าใบม,มันจะก็เรียกว่าไม่ทำหน้าที่ของตัวให้ครบถ้วนอเอง เพราะพระอินคนที่จะเป็นพระอินนั้นได้ต้องอาศัยวัตบทเจ็เประก,การจะไม่ขอกล่าวเพราะพูดต่อไปเจนี้คิดว่าน่าหนักใจเมื่อเวลานี้พระนางนะมีความลำบากมากจำที่เราจะต้องไปช่วยเจได้ทรงระมิตรพระองค์เองเป็นคนแก่แล้วก็นเนีนมิรเกวียน แล้ววัวขับเกวียนผ่านมาทางนั้นพอพระน,นางไลเห็นเข้าจ้งไน้ทรงออกปากถามว่าคุณตาเจ,จ้าขาหลานอยากจรู้ว่าเมือนยาปานะอยู่ทางไหนคุณตายก็แกล้งถามว่าหนูจะไปไหนได้จ๊ะ พ่านางจึงได้กาตอบว่าฉันอยากจะไปเมืองจำปาเจ้าค่ะท่านวิญก็ตตอบว่าเอาหนูจะไปทําไมละจ๊ะพ่านางตอบว่าฉันญาติฉันมีอยู่ที่เมืองนั้นสามีของฉันออกรบกับข้าศึกเขาตายเชในสนามรบฉันก็เลยคิดจะไปพึ่งญาติอยู่ที่เมืองนั้นคุณตาาจึงได้ตอบว่าถ้าอย่างนั้นก็ดีทีนะ ตาเองก็จะไปเมืองจำปาไม่กันถ้าแม่หนูไม่รังเกียจแล้วก็เชิญขึ้นมาบนเกวียนเถิดกำลังท้องไส้แก่อย่างนี้เดินไปจะลำบากความรู้สึกของพน,นางในเวลานั้นคิดว่าเหมือนกับเทวดามาโปรดความจริงก็เป็นเทวดาจริงๆแต่พน,นางไม่ทราบพน,นางจะได้รีบขึ้นเกวียน เมื่อพนางขึ้นไปบนเกวียนแล้วเพราะความเหนื่อยและเพลียในการที่เราเราเหินเดินมานานพรน,นางก็เองกายลงไปพักผ่อนเลยนอนหลับไปแต่ความจริงคนที่หลับบนเกวียนได้นี่ต้องเพลียมากถ้าว่าท่านหลายไม่เคยนั่งเกวียนนั่งไม่รู้อาตมาเคยนั่งเกวียนไปป่าไปธุระบ้างไปเทศบ้างสมัยก่อนมาหารถทาเรือไม่ได้ ดีไม่ดีพอไปถึงที่ลงจากเหวียนท่านั้นเดินไม่เป็นมันเวียนทิะไปหมดมันเวียงซ้ายเวียงขวาแล้วจนหน้ามืดตาลายถ้เาเรื่องนี้ทิ้งเอาไว้ปล่อยไปก็แล้วกันเล่าเรื่องของนางต่อไปขั้นเมื่อบ้านนางตื่นขึ้นในเวลาเย็นก็พบว่าถึงเมืองแห่งหนึ่ง ึงนด้ถามคุณตาผู้ขับเกวียนว่าคุณตาเจ้าขาเมืองที่อยู่ข้างหน้านี่ใกล้ก็เมืองอะไรคุณตาก็บอกว่าเมืองจำปาที่แม่หนูต้องการจะมานั่นแหละพระนางก็แปลกใจเว้ยเมืองจำปากับเมืองเราเนี่ยมันไกลกันะนะหกสิบโยชนี่ทำไมมาครู่เดียวจึงถึง ยิงได้ถามคุณตาว่าคุณตาเจ้าขาเมื่อยามป่าในความจริงมันไกลทั้งหกสิบโยน์จากที่ฉันพักแล้วทำไมมาถึงเร็วนักล่ะคุณตาก็บอกว่าไม่หนูไม่รู้หรอกคือตาเนี่ยคนเดินทางไปไปมาที่นี่เสมอเสมอเป็นประจำจะต้องรู้จากทางลัดหรือทางอ้อม ถ้าที่ตาม,มาถึงเร็วเวลานี้ก็เพราะว่าตาม,มาทางลัดถึงถึงเร็วกว่าปกติมากครั้นเมื่อทรงขับเกวียนเข้าไปใกล้ประตูเมืองทางทิศตะวันออกพระอินทร์จึงได้ทรงบอกแก่นางว่าบ้านทางที่ตาจะไปเนยบ้านตาอยู่ทางเหนือ แม่จงลงที่นี่กันนะเพราะว่าจะได้เข้าไปในเมืองถ้าไปทางเหนือก็จะเดินกลับมาไกลทางนี้ใกล้บ้านหมายความเป็นรประตูที่ใกล้พระราชฐานของพระราชาแล้วบ้านคนก็อยู่กันแถบนี้มากญาติของนางน่ะญาติเขาแม่หนูกงจะอยู่แถบนี้เพรนางจึงได้ลงจากเกวียนแล้วไปพักที่เซลาน้าเมือง คิดไม่ตกอีกว่าจะไปทางไหนดีเพราะเมืองนั้นนางนี้ก็ไม่รู้จักเหม่กันไม่เคยมาเป็นแต่เพียงรู้ว่าเมืองจำปาเนี่มันอยู่ทางทิศเหนือเนืเขมรเมืองมิเทลามหานครเท่านั้นการมาก็มาแบบเดาส่งคิดคิดว่าจะตายอันดับหน้าในขณะนั้นเองก็เป็นการบังเอิญ ทางนี้ก็ยังต้องขอต่อบพระนังสือดมนี้เขาตัดเอาความจริงไปสมดหน้าตำหนิคนแปลหนังสือแล้วก็ตัดคอนทอนของดีเข้าไปแบบนี้ทำให้เด็กๆรุ่นหลังเข้าใจพระพุทธศาสนาผิดหมดท่านบอกว่าพระอินท่านไปแล้วท่านทราบดีว่าพระนาง จันเทวีนี้ไม่มีญาติอยู่ในเมืองนี้จึงได้บันดาลให้อาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นคนดีมากทรงเสียทรงธรรมมีวิชาความรู้รู้จกักศิลปะวิทยาแล้วก็คิดว่าพระโพธิสัตว์ที่อยู่ในกันต่อไปด้กลับไปปกครองเมืองมิถิลามานครใหม่จึงบันดาลให้จาย์ใหญ่ผู้นหนึ่งพาลูกศิษย์เดินมาทางนั้น ท่านเห็นว่าน,นางเข้าท่านเห็นว่าน,นางนั่งอยู่ที่ศาลามีหน้าตายเอ็นดูแต่คงไม่มีลาเหมือนเจ้าเท่าโหงโหคิดจะเอาคนทั้งสาวทำเมียก็เกิดความสงสัยเข้าจึงสอบถามได้ความว่านางนี้ัยมาจากข้าศึกเพราะข้าศึกข้าสามีตาย พี่น้องที่นี่ก็ไม่มีแถมยังมีท้องมีไส้เต็มเสร็จมีท้องชิ้นด้วยจึงได้ชวนให้ไปพักอยู่กับเขาสำหรับพนนางดูลักษณะเห็นว่าเป็นคนดีก็เลยยอมไปด้วยถ้าต่อมาท่านา,จายจ่ายก็สแสดงสแสดงพนนางว่าน้องของตนให้วันดารสิทธิ์และคนอื่นทราบ พระนางก็อยู่กับอาจารย์นั้นในฐานะน้องจริงๆคืออาจารย์ไม่สถาปนาน,น้องใหม่ขึ้นมาเป็นพันยาเป็นคนดีมากท่านได้อาศัยอยู่กับท่านอาจารย์ในฐานะของน้องจนกระทั่งนางได้คลอดบ,บทออกมาเป็นชายมีผิวงามลักษณะหน้าตาดี ข่านนางจึงตั้งนามว่าพระแม่ใช้ชื่อว่ามหาชนกเหมือนกับชื่อเดียวกับพระเจ้าปู่อรบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเรื่องนี้พยายามเล่าเรื่องให้เร็วที่สุดไม่อยากจะแทะแซงอะไรมากก็เพราะว่าถ้าคืนแทะแสงเกรงว่าจะเสียความแต่ก็เป็นที่นา่าชื่อด ว่านักปราดรุ่นใหม่นี่ไม่เป็นเรื่องเรื่องเขามีดีมากกว่านี้ละเอียดมากกว่านี้เขาเป็นการมาอื่นที่หาบาลีไม่พบไปเจออนังสือที่เขาแปลมาแล้วก็ตัดทอนของดีเขาทิ้งไปเสียมากสงสารอ,องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงสอนไว้แต่สำหรับวันนี้วเวลาก็หมดแล้วที่บรรดาท่านพุทตบริษัททหลายอาตมาก,ก,ก็ต้องขอลาก่อน ก่อนจะลาก็ขออวยพรให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลและจงจะเจริญไปด้จจวยจาโตล,ล,ลพิธภรณ์ชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันณะสุขาพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี